ขออนุญาตน้องตี
อ่า
งั้นขออนุญาตพี่ชอต
fitting แล้วค่ะพี่ชอต
ค่ะ
สิงสาราตาย
fitting แล้วค่ะ แต่จะ on air อยู่แล้วนะคะ
<laughs>
ยัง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 
สิงสาราตาย
ค่ะ
ยังไง
ก็วันนี้วันนี้ fitting ค่ะสำหรับสิงสาลาตาย
ค่ะ
อันนี้ก็เราจะได้เห็นแต่ละคนใน character ที่เขาจะเป็นตัวละคร
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ทำงานกันมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ในเรื่องของอย่างวันนั้นก็คงเห็นภาพที่เราไปสักการะท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เราก็มีการกระจายตัวกันไปเวิร์กช็อป
ค่ะ
ตามที่ต่างๆ บ้างก็ไปวัด <laughs> บ้างก็ไป เอ่อกับทางคุณตำรวจบ้างก็เดี๋ยวจะต้องไปทางนิติเวชอะไรอย่าง
เสตำรวจว่า หมอนิติ
อ่
เงี้ยค่ะ
เวช
า
ก็ด้วยความที่ต้องบอกว่าด้วยความที่พวกเรา ยังไม่เคยทำซีรีส์ในแนวนี้กันมาก่อนเลย เพราะฉะนั้นก็ จำเป็นต้องใช้เวลาในการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อตัวละครหรืออาชีพหรือใดๆค่อนข้างหนักมากนะคะ แล้วก็รวมถึงบรรดาผีต่างๆที่อยู่ในในเรื่องด้วยค่ะวัน
ซึ่งเราก็ไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกัน
ซึ่งเราก็ไม่เคยเจอผีมาก่อนเหมือนกันวันนี้
ดีแล้ว
และอย่าไปเจอเลย
มันเป็นโปรเจกต์ยากสำหรับเชฟเหมือนกันมันไม่เคยทำมาก่อนทำไมถึงกล้าหยิบมาทำพี่ชอต
สนุกค่ะ คือคือมีคนแนะนำก่อนเริ่มต้นจากการที่ เอ่อก็มีน้องๆแหละที่แนะนำเอ่อนิยายเรื่องนี้มา
อืม
แล้วก็มีคนบอกว่ามันเป็น character ของภูกับพาเวลมากๆ เหมือนแบบสิงหากับทูบเนี่ยเหมือนกับถูกสร้างขึ้นมาว่าเป็นPoohPavelเลยทีเดียว เขาเลยอยากจะให้แบบน้องๆได้แสดงเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ก็ไปเอาหนังสือมาอ่านค่ะ แล้วก็ แล้วก็รู้สึกมันสนุกมาก คือเคยพูดไว้แล้วว่าจริงๆแล้วตั้งใจเอาไว้ เคยพูดไว้ด้วยว่า ชาตินี้จะไม่ทำสองอย่างคือ
ผี
พีเรียดกับผี
ผีเออ
ซึ่งปีนี้ทั้งคู่เลยค่ะ ทั้งพีเรียดทั้งผีเลยมาพร้อมกันเลยค่ะ ก็เพราะว่าเป็นคนกลัวผีมาก ก็เลยไม่คิดจะทำเรื่องผีมาก่อน แต่ว่า ก็สนุกค่ะ ก็เลยก็ทำแบบกล้าๆกลัวๆนี่แหละค่ะ
ความยากสุดสำหรับพี่ชอตในเรื่องนี้คือ
เอากลัวผีค่ะ
ก็ผีเรื่องผีเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เลยสำหรับพี่สอนนะคะเลยค่ะ
เลย เลย
แต่ว่า ก็ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความยากที่ท้าทาย แล้วก็ทุกคนก็แบบตั้งใจกันเต็มที่มากสำหรับงานนี้คือ จะเห็นว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง character ของทุกคนไปหมดเลย จากที่เราเคยเห็นพวกเขาใน Pit Babe เนี่ยค่ะ ก็อันนี้ก็ต้องแบบ ต้องเปลี่ยนตัวเองกันอย่างหนักมาก รวมถึงพี่ปีเตอร์เองก็สนุกมากกับการทำผี เพราะว่าเมื่อกี้มีคนเมาส์บอกว่าพี่ปีเตอร์สนใจกับผีอย่างเดียวไม่สนใจกับคนเลยตอนนี้ <laughs> สนุกมากค่ะ
คือเรื่องนี้มันมีรายละเอียดเยอะพอสมควรพี่ชอตมันมันจะต้องใช้ระยะเวลาในขนาดไหนในการทำ
มีเท่าที่มีค่ะ
ความยุ่ง เท่าที่มี
<laughs> ใช้เวลาดีที่สุดเท่าที่มีแต่ตอนนี้บทเสร็จแล้วนะคะ
อืม อืม
เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งว่าบทเราเสร็จแล้ว <laughs> ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็พร้อมพร้อมทำงานในทุกส่วนแล้ว ก็พอบทเสร็จคือบทเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง
อืม
พอบทเสร็จทุกฝ่ายก็จะสามารถกระจายตัวกัน แล้วก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองได้เพื่อจะมาประกอบร่างกันค่ะ
พี่เอครับในส่วน production เนี่ยเรื่องนี้ฮะจะจะยอมแพ้
ครับ
Pit Babe ไหมฮะ
<laughs> มันคงเทียบกันไม่ได้อะครับความความยากของของงานมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ อันนั้นก็จะอาจจะต้องทนแดดหน่อย อันนี้อาจจะต้องเอ่ออยู่ท่ามกลางความมืด
ความมืด
แล้วก็สิ่งที่เรามองไม่เห็น
แมลง
<laughs> และแมลง <laughs> นะครับก็ก็คงเป็นเรื่องของ production design แหละครับ เพราะว่าทุกอย่างมันถูกแบบถูกสร้างขึ้นมาสร้างโลกของไม่ว่าจะเป็นบริเวณโรงพักเองก็ดีหน่วยสืบหน่วยนินิติเวชอะไรต่างๆอะครับแล้วก็สถานที่เกิดเหตุ ซึ่งก็ตื่นเต้นอยู่ก็มีการแบบว่าทำงานร่วมกันกับพี่เตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้สิ่งที่พี่เตอร์เขาเตรียมไว้ผมว่า ก็สำหรับพี่พี่ก็ว้าว ว้าวแล้วก็เออเรานึกภาพออกอะครับว่า สิงสาลาตายจะออกมาในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเรื่อง location หายากไหมพี่ในยุคสมัยนี้แล้ว
ก็ยากนะครับแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่คุยกันตอนแรกจริงๆก็มีหลากหลายไอเดีย บางทีก็จะค่อนข้างจะ modern ก็มีแต่สุดท้ายแล้วเราก็จบกันตรงที่ว่า เราว่าทางของเราน่าจะเป็นอะไรที่ real นะครับเพื่อให้แบบ เรารู้สึกว่าแบบ อยากให้คนดูมีรู้สึกดีอารมณ์ร่วมแล้วมันมันมันใกล้เคียงกับสิ่งที่แบบโลกรอบๆตัวเราอะไรเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆในส่วนของพิธีกรรมเงี้ยเราอาจจะไม่ได้บอกว่า มันมีอยู่จริงเนาะแต่ว่าเออ มันก็เป็นความเชื่อในเรื่องนี้มันก็จะมีเรื่องของความเชื่อครับซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นของ เหตุฆาตกรรมต่อเนื่องทุกอย่างอะไรเงี้ยครับ
ทุกอย่าง
พี่ปีเตอร์ครับมีทั้งเรื่องฆาตกรรมมีทั้งเรื่องผีเข้ามาในในในเรื่องเดียวกันเป็นไงบ้างฮะสำหรับเรื่องนี้พี่ปีเตอร์
ครับ สนุกครับ แล้วผม ที่ผมได้ทำผีเรื่องแรกด้วยหมายความว่าผมไม่ไม่ค่อยได้ทำไม่ได้ทำผีไงครับ
มีหน้าล่ะ
แล้วก็
<laughs> สนุกใหญ่เลย
ก็เป็นความผสมผสานระหว่างการสืบคดีฆาตกรรม ที่มีเรื่องของ วิญญาณ แล้วก็มี มีเขาเรียกไสยศาสตร์เข้ามาร่วมด้วยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เรื่องมันกลมๆแหละครับ มันเหมือนมีที่มาที่ไป แล้วก็ ตัวทูบเองก็ช่วยสิงหาในการ ค้นหาความจริงด้วยว่าเจ็ดศพเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ
cast นักแสดงชุดนี้เป็นไงฮะพูห์พาเวล ท็อปเทนไมเคิลเนี่ยมันต้องพลิกบุคลิกพลิกให้คนทุกคนลืมภาพความเป็นพิทเบฟมันมีความยากสำหรับผู้กำกับไหม
เอ่อ
พี่บอกไปเลย
จะเรียก <laughs> ยาก
พี่ไม่ต้องเกรงใจพี่บอกไปเลย
คือพิทเบฟด้วยความมีสองภาคด้วยภาพจำเขาก็ก็เยอะครับ
อ่า เยอะใช่
แต่ประกอบกับในหนังสือเองอ่ะก็มี character ของเซของใครอย่างชัดเจน ก็เป็นหน้าที่ของนักแสดงที่จะทำความเข้าใจและปรับเปลี่ยนตัวเองให้ได้มากที่สุด เพื่อเพื่อตอบสนองเรื่องราวครับ
ครับได้ยินกันแล้วนะ
งั้นขออนุญาตนักแสดงเลยฮะ
มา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 
พูห์พาเวลมาเรื่องนี้ลูก
อ่ะพาไปคุยกัน กูพ่อแม่
พ่อไปเรียกผิดอ่ะ
ไม่ได้เมื่อกี้นักข่าวเขาเมากันนะ มันพาเวลพู
พาเวลไม่ได้
ครับผม
ครับผม
ไอ้ยังฮะพี่ปีเตอร์เขาบอกมาแล้วว่าเออเรามีโจทย์ยากอยู่เรื่องของภาพจำเหมือนกันสำหรับบทนี้
ก็ยากจริง
เปลี่ยนเปลี่ยน character ไปเยอะอยู่
ใช่ ผมรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้ยากกว่า Pit Babe ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็น character ที่ ไม่เคยเล่นมาก่อน แล้วก็อาชีพก็แตกต่างจากที่เราเป็นมาก ๆ แล้วก็เวิร์กช็อป กันแบบสุดๆ ตอนนี้เข้าเวิร์กช็อป
ทุกอาทิตย์
acting class ไปหนูหนูไปวัดมาเป็นไงบ้าง
คือต้องบอกเลยว่าเอาจริงตอนแรกอะไม่คิดว่า ก็เข้าใจก็เคยเห็นเด็กวัดว่าเป็นยังไง แต่พอแบบได้ลงไป ลองมาเป็นชีวิตเด็กวัดจริงๆอะมันเหมือนมันได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆ
อ่า
ที่เราเราไม่มีวันเข้าใจ ถ้าเราไม่ได้ลงไป
ถ้าไม่ได้ลงไปจริง
ทำ
ลงไปอีกสิ
งานแน่นอยู่ ไม่คือวันนั้นผมเป็นเด็กย่ามมันเป็นแบบสะพายย่ามช่วย
บิณฑบาตใช่ไหม
หลวงหลวงพี่บิณฑบาตก็แบบมันมันต้องแบบคุณต้องเร็วนะ
อืม
คุณต้องคล่องแคล่วนะเด็กวัดเนี่ย
อ่า
แบบปุ๊บเข้าหูเข้าหูหิ้วใส่ย่ามอืม
อ๋อ ของผมก็มีไปเอ่อไปสืบนครบาลครับกับออโต้แล้วก็สองคู่นี้คู่นี้คู่รักนี้นะครับเขาก็ไปไปเรียนรู้เวิร์กช็อปกับการเป็นตำรวจแล้วก็สืบสวนสอบสวนอย่างเงี้ยว่าที่ทำงานเขาเป็นยังไง มันก็แตกต่างกับที่เราคิดมากๆเลยครับ ก็เหมือนเป็นแบบ organization หนึ่งที่แบบว่าทำงานกันแบบจริงจังแล้วเข้มข้นมากๆ มีอะไรอีกไหมจ๊ะ
มีอะไรอีกเหรอ ก็
เรื่องเรื่องความกลัวผีฝึกไปทางไหนแล้ว
คือต้องบอกเลยว่า
คุณจะต้องเจอเยอะมากนะในบทอะ
คือมันมันเจอผีหลากหลายแบบมากแล้ว ผมก็ผมกลัวทุกผีอยู่แล้วล่ะ <laughs> แต่ว่ามันมันมันจะมีความความลึกซึ้งของแต่ละผีมีเรื่องราวของมันแล้วกันครับ
หลายเลเวล อ่า
ก็ กำลังพยายาม เรียนรู้แล้วก็แบบหาแล้วกันหาระดับเลเวลของ
อ่า
แต่ละผีที่มาหลอกเรา
เราคิดว่าเราจะเปลี่ยนภาพจำจาก Pit Babe กับเรื่องนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ เพราะว่าเราจะเต็มที่สุดๆ ในการ
อ่า
ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นแบบ masterpiece ของพวกเราทุกคน
ครับผม เต็มที่แน่ๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็เวิร์กช็อปกันอยู่แบบเต็มที่เลย
เฮ้ยพ่ออย่าเพิ่งเฮิร์
พ่อรอดูก่อนเดี๋ยวเพิ่ง ขอโอกาสแก้ตัว
อยากคุยเยอะ อยากคุยเยอะ
แต่ สรุปคือต้องเป็นพูห์พาเวลเท่านั้นเนาะ
พูห์พาเวลนี่
พูห์พาเวลพูห์พาเวล อ่ะคู่นี้คู่นี้ยังไง
คู่นี้ว่าท็อปแท็กกับไมเคิล
โอ้ชุดพวกคุณนี่แบบค่อนข้างนะ
ขออนุญาตครับสารวัตร
เนอะมา
วันนี้เขาดูนิ่งๆไหมฮะเขากำลังแบบอินกับ character อยู่
อินครับ
ทรงความรู้มากเลยใส่ชุดกับเสื้อขาวเข้าไป
ครับ
ดูมีความรู้
ดูมีเหตุมีผลมีสาระขึ้นไหมครับ
อวดหน่อยอวดหน่อยผมอะผมอะ
เออแต่สีผมมันไม่ธรรมดา
เออ
ครับ ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ ก็ใช้ชีวิตลำบากครับ สีแดงแต่ว่าก็ด้วยความที่เราตั้งใจเนาะเอาจริงที่สุดครับ ก็ยอมหมดครับผม
นี่คือเป็น character จากในหนังสือด้วยค่ะเป็นแบบนี้
เวิร์กช็อปหนักเลยค่ะสำหรับเรา
หนักครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ไปอย่างที่พี่พาเวลบอกก็เราไปสืบนครบาลมาแบบไปเรียนรู้ขั้นตอนวิธีการแบบ process การทำงานนี่ครับแล้วต่อไปเราสองคนก็จะได้ไป
ใช่ครับ
นิติเวช
ต้องไปดูการสาธิตการชันสูตรของจริงอะไร
ไปดู
ของจริงเลย
เพื่อ
จริงเลย
ก็เพื่อว่าเราก็ก็จำคิดว่าจำเป็นเหมือนกัน เพราะว่าเราจะได้รู้ในเรื่องของแบบเอ่อท่าทางการที่เวลาเราจะผ่าศพขึ้นมาเงี้ยเราจะได้รู้ขั้นตอนทั้งหมดอะไรเงี้ยครับจะได้สมจริงมากขึ้นครับ
ขั้นตอน ก็ character ดาริน
เออ
character ดารินก็เป็นคนที่กล้าพูดกล้าทำครับ
ครับ
เป็นนิติเวชที่ไม่กลัวศพแต่ว่ากลัวผี เพราะว่าก็เป็นหนึ่งในคนที่จะโดนไปไสยศาสตร์
อ่า
ได้ได้ได้ครับผม
แต่ผมขอพูดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นเรื่องไหน หน้าเต็มทุกเรื่องเลยนะฮะ
โอ้โห เรื่องนี้ไม่ไม่ค่อยเท่าเทียมเท่าไหร่เลย
ยังไง อันนี้ยังไง อันนี้มา
โอ้โห คุณนี่อะไรกันเนี่ย
คุณใส่บาลองไง
โอ้โห
อันนี้
ตาม charac ตาม character คุณเป็นเด็กวัด
ไม่ใช่แค่ชุดรองเท้าด้วยคุณโอ้โหบูทเสริมส้นกันเต็มผมเรียบติดพื้นเลยเนี่ย
ติดพื้นเขารู้กันหมดแล้ว
โอ้โห
อันนี้แค่ชุดทำงานนะเออ
แต่เรื่องนี้ได้รักกันจริงๆสักทีใช่ไหม
หรือเปล่า
หรือเปล่า
คือก็ก็ต้องรอลุ้นครับในเรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ที่แปลกใหม่นะ ถ้าเกิดเท่าที่ผมอ่านบทครับ
ใช่ครับ
เซดารินเป็นความสัมพันธ์แบบ ไม่พูดดีกว่า รอดูครับรอดูสำหรับเอ่ออย่างสำหรับบทเซนะครับก็เอ่อสำหรับผมก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นการพลิกบทบาทเลยนะครับ ถ้าเทียบกับบทนอตที่เล่นใน Pit Babe นะครับ คนละขั้วเลย สมมติว่านอตซ้ายอันนี้ก็ขวาเลยครับ สุดโต่งครับผม ก็สำหรับผมก็ค่อนข้างกดดันนะครับ แต่ว่าก็คิดว่า ผมมองว่ามันเป็นงานที่น่าจะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของผมละฉะนั้นผมก็เต็มที่แล้วก็ทุกวันนี้ก็แทบจะอยู่กับบทจนเป็นเหมือนนอนหนังสือแล้วครับ อ่านอ่านบททุกวันแล้วก็พยายามพยายามแบบว่าซึม character ให้มันอยู่ในชีวิตจริงไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยครับ มันต้องทำให้ชิน
ผมว่าซึมแล้วครับตอนนี้
ซึมแล้วครับซึม
โอ้โห นิ่งจัดเลยนี่โอ้โห
แต่ว่าเข้าเข้าฉากจะพูดบทไม่ผิดเลย
คือคือว่าคือเดี๋ยว
ช็อต
คือคือผมอะคือผมอะเป็นเหมือนแบบมีความ hyper ไม่ค่อยนิ่งใช่ไหมครับปกติอย่างแต่อย่างบทเซนี่คือมันไม่ได้เลยนะครับ มันต้องนิ่งมาก ฉะนั้นผมก็คิดว่าอ่ะถ้างั้นผมลองแบบว่าเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน แบบว่าการพูดให้มันพูดมีความฉะฉานมากขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าอาจจะเป็นส่วนช่วยได้ในตอนที่แบบผมต้องแสดงจริงครับก็พยายามสวมบทบาทเรื่อยๆ
วันนี้พี่คันหล่อมาก
เอ่อเข้าฉากวันแรกเชิญนักข่าวด้วยนะครับ
ต้องถามท็อปเทนเขาเขาทำได้จริงไหม
เฮ้ยเขาทำจริงครับแบบตอนเวิร์กช็อปตอนคุยกับปกติกับครูเงี้ยเขาก็จะสวม character ตลอดเลย แบบตอนนี้เขาก็นิ่งขึ้นมากแบบมากๆ รวมถึงตอนนี้ด้วย
ท็อปเทนงงไหม
งงอะ
ว่าตอนนั้นที่เขามามามาเรื่องเป็นไมเคิลหรือว่าจะเป็นตัวละคร
ก่อนหน้านี้คือไมเคิลครับแต่พอแบบเริ่มเวิร์กช็อปไปเรื่อยๆเงี้ยคือเหมือนพี่เคิลก็ตั้งใจกับบทที่ได้รับอะไรเงี้ยครับก็เขาก็แบบ
อ่า
work เอ่อทั้งนอกด้วยแบบนอกนอกคลาสอะไรเงี้ยครับก็ทั้งนอกคลาสในคลาสด้วยเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบนิ่งขึ้นมาเยอะเลยใช่ครับ
แต่เราต้องไปกับเขาด้วยนะในเรื่อง
ไปกับเขาครับแต่ว่าส่วนตัว character ท็อปก็ไม่ได้นิ่งแบบพี่เคิลเพราะว่ามันจะสวนทางกันมีความ contrast กัน
อ่าไปข้างหลังออโต้
โตโต
นะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ตาเบสหน่อยไหม
เดี๋ยวนะเอ่อ
นี่ character ใช่ไหม
ชุดชุด ชุดพวกเราบ่งบอกถึง สถานะความ
ระดับหนึ่ง
โอ้โห
บุคลิกนี่นายตำรวจเลย
เนื่องจากผมมาจากส่วนกลางขออนุญาตนะครับ
เออ
โอ้โอ้ยครับ
สวัสดีครับ
เออเพิ่งไปเวิร์กช็อปมา
อินอินอิน
ยังอินอยู่
วันนี้เป็นไงฮะออโต้
บทคิงสำหรับผมตื่นเต้นมากครับ แล้วก็มีความท้าทายแล้วก็มี detail ยิบยิบย่อยๆ ที่ต้องไปแกะค่อนข้างเยอะ มีอะไรที่ต้องไปแบบเขาเรียกว่าสืบสาว
ลาวเรื่อง
ราวเรื่อง
ราวเรื่อง
เยอะพอสมควรเหมือนกัน แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ฝึกเป็นนักสืบนานยากไหมคะ
เออเขาให้ character เราอะ
ผมพูดตรงๆนะ วันนั้นที่เราไปกันน่ะ ถ้าผมรู้จักอาชีพนี้เร็วกว่านี้อะ
อาชีพนี้
ผมอาจจะไม่เรียนวิศวะ ผมอาจจะ
เป็นตำรวจเลยเหรอ
เขาอินเขาอิน
เขาเขาอินจริงเขาเขากลับมาเขามาเล่าให้ฟังแบบ เนี่ยถ้าถ้าเลือกเรียนใหม่ได้นะ
จะไม่เรียนเออทำไม in character ขนาดนั้นอะ
ผมว่าอาชีพนี้มี logic ที่น่าสนใจครับ มีความช่างสังเกตสูง มีไหวพริบ แล้วก็มีระเบียบวินัย
เราเป็นฝ่ายใช้สมองเหรอ
น่าจะกำลังฝึกครับ
เนี่ยเอาบทบาทในเรื่องเราเป็นตำรวจคนนี้เป็นไง
เป็นตำรวจที่เก่งครับ แต่ว่าอาจจะเก่งในคนละ way กับ
ครับ
สารวัตรสิงหา
อ่าแต่เราเขาอาจจะใช้กำลังใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่แหมเออแล้วพ่อคุณล่ะฮะ
พ่อผมก็เป็นบิ๊กบิ๊กระดับหนึ่งครับ
บิ๊กระดับหนึ่งเลย
บิ๊ก
เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนในสายอาชีพนี้ครับ
ก็เลยต้องทำอะไรตามใจพ่อ
อ่า
ค่ะ
โอเคสุดท้ายแล้ว
ครับ
พี่พี่ชอตกับพี่เอสฝากแล้วกันฮะว่าจะได้ดูกันไหมฮะปีนี้
อ่ะพี่เอส
แถลงวัน on เลยเหรอแม่
อุ้ย
แถลงวัน on เลยเหรอ
วัน on เลยไหม
ถามอย่างเงี้ยเขินเลย
ตอนแรก
เพิ่ง fitting ถาม on air เลย ยังไม่เปิดกล้องเลย
แต่แต่เราจะเจอกันเราจะเจอกันในวันฮาโลวีนค่ะ
ดีเดย์มาก ครับ เราจะปล่อยผีกันครับ
ตุลานะ
วันฮาโลวีนเลย
on air วันฮาโลวีนพอดีเป๊ะ
วันฮาโลวีนพอดีเป๊ะเลยครับผมนะครับ ก็ทุกวันศุกร์ครับสี่ทุ่มสิบห้านะครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็ดูย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI หรือ ไอ คิว ดอท คอม ครับ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ที่อยากให้ช่วยกันสนับสนุน เพราะว่ามันมีความตั้งใจอย่างสูงมากๆในการที่อยากจะทำให้ซีรีส์วาย มีอะไร มากกว่าเป็นแค่เรื่องรักธรรมดา นั้นเราก็เลยทุ่มเทกันแบบมากมายมหาศาลต้องบอกว่า ตั้งใจทำงานกันอย่างหนักหนามากๆจริงๆนะคะก็ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็อยากให้ ทุกคนได้เห็นว่าเราทำงานกันแบบตั้งใจกันขนาดไหนค่ะ
ยังย้ำนะครับว่ายังเป็น boy love นะครับ <laughs> ยังเป็น boy love ครับยังมีแบบเรื่องราวความรักระหว่างแบบตามสืบแต่มันก็ยังมีแบบความโรแมนติกของมันอยู่นะครับก็คงจะเป็นเส้นเรื่องรักอีก
เป็นอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งที่มันต่างไปจาก Pit Babe อะครับผมครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครั
ครับ
ะขอบคุณค่ะ
บ